ฟลอเรียนเวียตลูกทีมข้าใครอย่าแตะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ICEPK Sports หรือโจรดูบอล ก็สัมภาษณ์ก่อนเกมอาร์เน่อสล็อตก็ให้สัมภาษณ์และพูดถึงฟลอเรียนเวียตด้วย ตอกหน้าไอ้พวกนักวิจารณ์ทั้งหลายโดยเฉพาะนักวิจารณ์ทีมอื่น อาร์เน่อสล็อตได้พูดไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง อาร์เน่อสล็อตบอกว่า มีการให้ความสนใจอย่างมากกับการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับกูรูที่อาจจะสนับสนุนทีมอื่น หลายคนพูดถึงเงิน 450 ล้านปอนด์ แต่กลับลืมไปว่า เราขายนักเตะได้ราวๆ 300 ปอนด์ มีการให้ความสนใจฟลอเรียนเวียตมากเป็นพิเศษ แต่นักเตะที่อยู่กับทีมมาก่อนหน้านี้ยังทำประตูไม่ได้ถึง 4 ประตูหรือแอสซิสต์ถึง 12 ครั้ง โฟเป็นส่วนหนึ่ง ของทีมที่ชนะ newcastle และชนะอาร์เซนอลในบ้าน ซึ่งเราไม่ชนะพวกเขาในฤดูกาลที่แล้ว เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่จะนำ อันดับหนึ่งของลีกในขณะนี้ อย่างไรก็ตามการที่เรามี 12 คะแนนตอนนี้ถือว่ามากกว่าที่ผมคาดไว้มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงในบางช่วงซัมเมอร์นี้ ก็สรุป อาร์เน่อสล็อตออกมาปกป้องฟลอเรียนเวียตนะครับว่าไอ้พวกนักวิจารณ์ทั้งหลายนะ ที่ เขาอาจจะตอกหน้าใครหลายๆคน ที่พูดถึงฟลอเรียนเวียตไปในทางที่ ไม่ดีโดยเฉพาะไอ้พวกนักวิจารณ์ทีมอื่น สล็อตก็พูดไว้ประมาณนี้ ซึ่งฟลอเรียนเวียตก็ มีประโยชน์นะท่านมาผมว่ามีประโยชน์แต่ ผมว่าเขาอะ ต้องพัฒนาได้มากกว่านี้ ผมจะรอดูวันที่เขาพัฒนาได้มากกว่านี้คือเขาพัฒนาได้แน่นอนผมเชื่อแบบนั้น ก็เดี๋ยวมาดูสถิติฟลอเรียนเวียตเกมที่แล้วหน่อย เกมที่แล้วของฟลอเรียนเวียตที่เจอกับ เบอร์ลี่ เวียตลงเล่น 87 นาที สร้างโอกาสได้ 4 ครั้ง ก็สร้างโอกาสได้ถึง 4 ครั้งนะคือ มีส่วนร่วมกับ การรุก คือชัดเจนเลย แล้วก็ Goal and Assist รวม 0.41 ก็คือ ยังเป็นคนที่อันตรายในสนามอยู่ สัมผัสบอลในเขตโทษคู่แข่ง 8 ครั้ง เปิดมุม 6 ครั้ง แล้วก็คอสบอลแม่น 2 ครั้งจากทั้งหมด 6 ครั้ง จ่ายบอลยาวแม่น 100% ผ่านบอล 48 ครั้งแม่น 80% โดนแย่งบอล 1 ครั้งก็คือไม่ได้เสียบอลง่ายขนาดนั้นนะครับ ก็คือ เวียตอะถึงแม้จะยังไม่มีแอสซิสต์ไม่มีโกลแต่ก็ยังเป็นนักเตะที่สร้าง ความอันตรายให้กับคู่แข่งได้อยู่ ก็ จากที่ดูแล้วก็เขาก็น่าจะ กำลังพัฒนา ทุกคนก็ใจเย็นๆให้โอกาสเขา เขาจะพัฒนาได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็อย่างว่าตอนนี้มันใหม่ด้วยแหละและระบบอะไรมันผมว่ามันยังไม่ค่อยลงล็อกเท่าไหร่ มันอาจจะดีกว่านี้ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดู เกมคืนนี้ แอตเลติโกมาดริดก็ช่วยกันเชียร์ลิเวอร์พูลเราด้วยนะครับ ก็ไว้เท่านี้ฝากติดตามช่อง ICEPK SPORTS หรือโจรดูบอลถ้าผมพูดติดๆขัดหรือ พูดอะไรที่ผิดไปไม่ถูกต้องก็ขอโทษพี่ๆทุกคนไว้ด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อย